มาเนาะ มื้อนั้นมาก็พากันไปเมียบ้านเบิ่นแล้วนอนอยู่หั่นน่ะ มื้อนั้นนอนก็น่าคืออยากนอนเนาะ
ครับ
นอนเนาะฝันว่าได้ขับรถเก๋งเว้ยเข้ามาอ้าวมันเข้าแล้วตัวนี่ว่าซั่นว่าเข้าแล้วว่าซั่นว่า อันนั้นเข้าอยู่ว่าซั่นแต่สิเพียกให้เด้อบ่ออกว่าซั่นว่าเอาตัวนี้ใส่ว่าซั่นว่าอ๋อมันสิหลายตัวแต่บัดนี้เอ้ามันสิมาบ่เนาะบัดนี้เด้อ
อืม ครับ
เอาคิดว่าสิให้โยมเพิ่นเฮ็ดให้อยู่ พอดีลูกหลานญาติโยมมาก็ดีตัว พอดีได้บอกบุญเฮา ได้ซอยกันคนละอย่างคนละเล็กละน้อย ที่หยังก็บ่ทอปากทอบุญเฮานี่ล่ะ
ครับ
ซาแต่เพิ่นก็ซาแต่ เก่าๆมาอันใหม่ๆคือบ่พากันเอาว่าซั่นดอกว่า
ครับ อย่าลืมเขียนเบอร์โทรไว้นำในเด้อปู่เด้อ
แม่น
บอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่คันเจ FC ผู้มีจิตศรัทธาอยากร่วม
ให้เขาฮู้จักโลดว่า คันว่าดอนป่ากล้วยนี่เขาคนสิฮู้จักเขาเป็นหมื่นๆคนพุ่นนะ
ครับ
เป็นหมื่นๆร่างทรงเขาเจ้าเป็นอยู่นี่ซุมื้อนี่โอ้ยเขาเจ้าก็สิปะโถพระอาจารย์หรือเนี่ยว่าสิว่าเด้นั่น
ครับ
อ่านแม่นแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาไปดังก็มีตัวตะกี้ก็มาอยู่นี่ล่ะ ปู่เพชรรุ่งไฟของจริงโลดเพชรคือชื่อพระอาจารย์ปู่นี่ล่ะนาย
ครับ
ปู่เพชร ธรรมวโรนี่ล่ะสิบอกบุญลูกหลาน คือลุงพร้อมลุงเลี้ยงพร้อมแต่ว่ามาบดีเป็นไฟลุกวึบโลดเป็นจังซั่น
ครับ
มาดีร้ายมา ร้ายมาดีก็ไหว้มาไล่ก็ว่ากันไป
ครับ
เอาลูกหลานมาสิเฮ็ดจังไดเนาะบ้านนี้เนาะ สิได้บอกบุญตัว นี่
บอกบุญเด้อปู่เด้อบ่ได้เฮ็ดได้สร้างนี่คันบ่บอกบุญลูกหลาน
เอา
บ่แม่นว่าบอกแต่ลูกหลานดอกก็บอกคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศเพิ่นสิได้ฮู้ได้เห็นตัว
สาธุสาธุสาธุ
ไอ้สิบ้านซ่าหาบ้านลือเด้อปู่เด้อ
เจริญเจริญเจริญ มือ นี่ก็ครั้งแรกเลยนี่ให้โยมนี่ก็ได้ คิดว่าตั้งใจ ว่าลูกหลานสิมา เห็นแต่เพิ่นแท้คือบ่เห็นเฮาแท้
สมมุติไล่ชื่อรวมทั้งบุญออกมาทั้งหมด บ่แม่นหมาย
งมง่าย แต่ว่าสติการออกนี่ ปู่จารย์ว่ามันมาตัวนี้คักๆเด็ด ปู่เสียมันไปแต้มนึง คันว่าปู่เอานำเขาว่าซั่นก็ มื้ออื่นมันออกนี่มาโลด ให้พ่อทองใสมาโลด สิเฮ็ดให้โลด ถ้ามันออกตัวนี้มันเลข ปู่ดอนกล้วยแล้วนี่ว่าซั่นโลด
โอ้โหลดดิ
วะ ได้แล้วว่าซั่นโลด เลขตัวนี้มัน คือเพิ่นว่าไว้เห็นตัวนี้ว่าซั่นโลด บ่ต้องไปรอ4มื้อ5มื้อมัน ให้มันซาน้ำเพิ่นดอกให้มันซาเฮาก่อน เอามั่นใจว่านั่นล่ะปู่ มันได้ก่อนนั่น
ว่าเลขออกได้รวด
ว่าปู่สิเอาบนล่างเม็ดเดียวสุดเดียวเลยแล้วก็บนสุดเดียวเลย เอาสุดเดียวเลย
ให้ว่าเน้นตัววงวันต่อไปเนาะปู
แม่นเอาตัวว่าได้ก็มันได้สั่งบ่ได้ก็อย่าให้มันเสียหลายบ่ต้องเอาหลายตัว คือล่างบอกล่างเลย แต่ว่ามันสิบนหรือล่างอันนี้ก็บ่ฮู้แต่ว่าล่างคือล่าง จักสิมาบ่มาเด้อแต่ว่าหมายถึงว่า ฟันธงบ่ขอบ่รับรองห้องตาย
ครับ
แต่ว่าจะตีเลขออก มันมาตัวนี้แน่นอน มา389 8998 6996 6535บน มีเท่านี้ เด็ก ขั้นล่างนี่มั่นใจร้ายนี่แล้วก็มั่นใจร้ายฟันธงพร้อมเลยขั้นนี่ฟันธงพร้อม82นี่82นี่ เคยเฮ็ดให้โยมได้เนี่ยเคยได้82เลขจะมาข้องนี่ แต้มเดียว มันออกไปแล้ววันหนึ่งบาทมันสิลงแต้มหนึ่ง แต่ว่าบัก389นี่ ว่ามันงามปานยัง ในสติปัญญา จิตปัญญาธรรมปัญญาบุญ มาจังซี่ นิมิตได้จังซี่
ว่างนี่เด้อปูเด้อ นี่ว่าง
นิมิตได้จังซี่นิมิต
เดี๋ยวสิซูมกล้องเขาวับ วับ
ปู่ที่มีบุญวาสนานำพาลูกหลานได้สร้างบ่ลูกหลานสิได้ มีบุญนำปู่บ่ได้สร้างบ่ให้ติดตามต่อไป มันก็เคยได้มาหลายแล้ว แต่ว่ามันเป็นจังไดก็เคยบอกโยมโยมบ่ได้ซื้อบนโยมบ่ได้กลับมีไหมนี่ล่ะ โอ้ยบ่ได้กลับปู่ว่าซั่นก็เสียใจ โยมบ้านเผือก็บ่กลับ โยมศรีสะเกษสารคามก็บ่กลับ โยมแม่อยู่ดอนก็บ่กลับ
อืม
บอกตรงคักตรงเนี่ยโพดก็บ่กลับเอาก็มี
อืม
เบิ่งเอา
วันมัน แม่นแล้วล่ะเนาะปู่เนาะมันเนาะ
ให้มันได้สร้างน้ำปูอันไหน
แม่นแล้วล่ะเนาะบัดนี้เนาะปู่เนาะ
แม่น
อืม
89นี่ใส่โซ่ไว้เลย89ใส่โซ่ไว้รถบ่นี่หรอกใส่ขันโซ่ไว้รถหมุนไว้ใส่กระซังมันมารถ
สิไปหมุนไสก็ตาม
ขอแต่เจ้าสิหมุนไว้ใส่ข่อยสิให้ออกตัวนี้ปู่ว่า ให้ออกตัวนี้เลย มันบ่ออกดอกตัวของเขาน่ะมันสิออกแต้มเดียวเพิ่นว่าจังซี่น่ะเลข
ปู่เว้าจั่งซี้มันมีกำลังเฮ็ดที่นี่ปู่มันดีใจแล้วดิเดี๋ยวนี้กันเว้าแนวนี้
มี
เอาให้มันคักเด้อปู่เด้อ
แต่ศูนย์สิ ศูนย์นี่สิศูนย์น้อยๆน้อยๆศูนย์น้อยๆบ่มาศูนย์น้อยๆงวดพุ่นจังสิมา
อืม
บ่ให้มางวดนี้ศูนย์ไสก็สร้างบ่ให้มา มันสิมาหยังดูแท้
วันนี้สิให้มา 89นี่ล่ะติ
แม่นเอามาหยังดูแท้
อืมเพียกเลยครับ
ที่จริงมันก็69ตัวเดียวหั่นล่ะปู่ว่า89 69ตัวเดียวล่ะบัก65เนี่ยมันหัวขึ้นหัวลงปู่แล้วใส่
อืม
มันสิมา6งวดก่อนหั่น ให้6ให้95มันออก65ก็จังว่าเปลี่ยนไปในนะเลขเก้านี่ว่าซั่นดอก
อืม อืม
โยมแม่เตียวอยู่หนองคายเนี่ยโว้ยบ่ได้หัวขึ้นเนาะพระชิวนี่ซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ ใส่เอาใส่จัก โอ้ใส่ต้องใส่หลายต้อง เก้าคิวพุ่นเลยใส่มันสิพอกุดหลังนึงเนาะกุดปากหลังมันใหญ่เนาะ
อืม บุดหลังหนึ่ง
มันมี3ห้อง
ใส่หิน 8 คิว
ทั้งพุ่นมัน3ห้องได้ทั้ง
ใส่ทราย9คิว
ว่าเก้าคิว
วงกลมรัดไว้รถบันเนาะปู่
แม่น เคยบอกกับโยมบอกกับเทวดาไว้จังซั่นแล้วคือว่าเลขนี่มันเป็นเลขโชคนี่มันมาจากจิตภาวนา เลขเบื้องบนให้มา มันมี3ห้องดอกอยู่หั่น มี3ห้อง ว่าสิเอาหิน จักเก้าคิวมามันสิพอดีนะเป๊ะพอดีคิดว่า ต้องเอาหลายกว่านั้นดิใช่ต้องเอาหลายกว่านั้นใช่ ใช่ต้องเอาหลายกว่านั้น เอา8คิว9คิวนี่มันอยู่นี่ละ หัวซักหัวขวมอยู่นี่แหละหัวขึ้นหัวลงอยู่นี่แหละหัวปักหัวไปอยู่นี่แหละ เลขนี่
บ่ไปไส
เพิ่นสิมั่นใจปานใดก็สร้างเลขแต่ว่า ปู่นี่ฟันธงโลด สิว่า จังไดก็แล้วแต่แต่ว่าสายบุญเฮามามันมาตัวนี้ ปู่ที่สร้างจังซั่น แต่ว่าเลขดอกไม้สวรรค์นี่มันจะหอยเบิดที่ให้มานี่มันจะหอยตัวเบิด ให้ลูกหลานว่ากันมาจังซี่แล้วสิจับใส่ตัวนี้ก็แล้วแต่ เอาไปฝันเบิ่ง มาจังซี่แล้วมันสิมาตัวนี้นะว่าซั่นก็ให้ปัญญาทำเบิ่ง ปะมันมาตัวนี้เว้ยว่าซั่น เอาแล้วแต่ ปล่อยกันว่าปู่ว่า89นี่คือมามันมา69มันสิบ่69 68นำบ่ก็เอาแล้วแต่เนี่ยมันคล้องกันอยู่เนี่ยมันคล้องกันอยู่นี่ล่ะเนี่ยมันคล้องอยู่
อยู่ในจำนวนเลขเท่านี้ล่ะ
แม่น
ใน3ใน8ใน6 ใน9 นี่
แม่นแม่นเลยนี่ตัวนี้ใส่ยังหนักๆเนาะเนี่ยบัก2บัก 8,200เนี่ย บัก 8,200เนี่ย
อืม
8,200นี่ใส่มันเนาะเอาใส่มันตารางไว้แล้วเนี่ยใส่มันเหยียบไว้ตารางไว้เลยเหยียบไว้ตารางไว้เนี่ยเอาไว้ตารางเลยเนี่ยบักเนี่ยเอาไว้รวดเนี่ยที่เหลือ เอาไว้ข้างล่างเลย ถอดเกิบไว้เหยียบไว้พร้อมรวดเนี่ยขึ้นต้นไม้เนี่ยเหยียบไปเลย เนี่ย89หรือ69สุดนี่บนอย่างเดียวนี่เมียนบนรอดนี่ยังไงก็ขึ้นก็คักต้นไม้เนี่ย ยามันตับแตกอย่าลืมตับแตก หอยไว้น้ำไปก็ต้องกลับ มาต้องกลับกลับไปกลับมานี่แน่รอด9889นี่มันจะไปไสนี่หัวขึ้นหัวลงน้ำเนี่ย มัน89 69นี่มันตัวเดียวกัน9กับ6เนี่ยมันมันแม่นแล้วนี่นั่น มึงอย่ายามรอดรอด บ่คือเพิ่น ปู่บ่ให้คือเพิ่นบ่ให้คือเขาเจ้า มาอะไรก็สั่งเขาบังคับให้ออกตัวนี้รอด บังคับมันรอด คันมาก
อืม
ไอ้น้อง
ได้น้องหมายถึง
คันบ่เข้าก็ไปไผไปมันเลย
8 กับ9
เรียก เอาจังซั่นตัว
ครับ
แม่นว่าลูกโยมว่าจังได
ครับ
เดี๋ยวก็หันบ่ออกเดี๋ยวก็หันบ่นี่จะปฏิเฮ็ดจังไดของเพิ่นเด้อมันมาถือของเฮานี่โอ้ยสาธุตัว
อืม เอาแล้วแต่ปู่เปลี่ยนเด้อบัดเด้อคันปู่ว่าจังซี่ ก็สิบอก FC ไปตามนี่ล่ะ FC เพิ่นก็สิได้ พิจารณาไปตามนี่แหล้วปู่
ให้ลูกหลานได้รอดบอกต่อๆไปลูกหลานเฮาให้เพิ่นได้
ครับ
แม่นถือก100,000ปู่ก็บ่ถามเอาดอกก็แต่บ่มาก็สร้างว่าแต่โทรมาหาดูเนี่ยสิได้เอาให้ไปทำบุญ
ครับ
บ่เคยว่าสิขอญาติโยมนี่ ให้ตายต่อแม่เท่านั้นนี่เป็นพยานโลดบ่เคยว่าถือเลขไม่ข่อยเนี่ยบ่เคยว่าจักเที่ย ตั้งสมน้ำเอาเงินให้ไปซื้อคักๆถามว่าบ่ได้ซื้อพระอาจารย์เงินก็ได้ไปนำเอา ลงไปกรุงเทพพุ่นโยมน่ะ บ้านเมืองบางนี่ละ บ่ท่าบ่ท้ายบ่ว่าจักเพิ่นมันจักเพิ่นหมุนด้วยไสเนาะการมันจับสลากคือทหารนี่ไว้เอาตัวเดียวโลด โอ้ยจักเพิ่นหมุนด้วยไสแม่นบ่
ครับ
พ่อโยมไผสิฮู้จัก
ครับผม
ถ้าพอทองใสยังบ่ฮู้จักแม่นบ่
<chuckles> แม่นครับผม
โอ้ยบ่ฮู้จัก จักมันออกตัวใด ฟันธงแต่บ่รับรอง บ่รับรองคือว่าเพิ่นหมุนด้วยไสจังซี่นะ
ครับ
แต่เฮาเอาตามฝันเฮานี่ล่ะตามนิมิตเฮา
คืออันนี้คือ
ผมจะสร้างนี่ก็สิสร้างพระประธานใหญ่ ราคา389,000 9,000นี่เก้าหัวขึ้นหัวลงเอาจังมันสิแท่นมันแน่หัวมันแน่ก็สิลงมา ตัวนี้นี่คือเจาะจงเลย คันมันชื่อว่าทางล่างไว้เอาไว้ทางล่างเลยมันจะแต้มเดียว เนี่ยเขามาตัวนั้นแหละไอ้เคียงคือเพิ่นว่าน่ะเพิ่นมาสาคุ้มครองลูกหลานญาติโยมสาธุชนให้มีแต่ความสุขความเจริญสิ่งใดที่ว่าดีสิ่งใดที่ว่างาม อุปสรรคอะไรก็มีก็ขอให้หายสิ้นสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเดือดจงใดจงพินาศด้วยคำว่านะโมพุทธายะสาธุ
ส
สา
เจริ
าธุ
ธุ
ญพร